เป็นวินวิน
อืม หรือว่า
บัวขับรถวิน
ไม่ใช่
อยู่พ้นแต่รอเที่ยง สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ <coughs> โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดี100ท่านครับผม มีแนวมาบอกน้ำครับพี่น้องครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะ <coughs> 200คนครับ ถ้าพี่น้องก่อนถ้าพี่น้องสิเข้ามาอีกเบิ่งก่อน พากันกินข้าวแลงในช่วงนี้ ขึ้นบ่มีเดะนี่ คนลง <coughs> สวัสดี200ท่านครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะครับ เอ้าตลาดเหรอ
อืม ซุ่มเก่าหมู่บ้านนี่
โพสต์ไปแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับ ซันเรา EP ที่ 9 นะครับ ผู้ใดที ถามหาผู้ใดที รอคอย นะครับ มาถึงแล้วนะครับ EP ที่ 9 ฝากพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วครับ วันแรก นะครับ สตันเลยครับ ขอ500ได้500อีหลี มื้อนี้บ่ขอดอกบ่กล้าขอ <coughs> แต่ว่าอยากให้พี่น้องเขามาให้กำลังใจหลายๆนะครับ อยากให้พี่น้องเขามาให้กำลังใจหลายๆ ขอบคุณที่ยังฮักยังแพงกันเด้อนะครับ แฟนเพลงแฟนคลับทุกบ้าน ทุกบ้านจริงๆนะครับ ที่มอบความฮักความแพงให้ นะครับ เขามาให้กำลังใจกันนะครับ บ่ว่าสิเป็น แฟนเพลงแฟนคลับของ ศิลปินในทีมงานนะครับ ศิลปินของสั้นเรานะครับผม นะครับ ของแท้ต้องมียาดม <laughs> คอยวิ่นรถแมว ขี้ตกหลุมค่ะบ่ผ่านเด้อ ผู้ขับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ปิมครับให้กำลังใจกันเด้อผู้ใดก็ได้ ได้ยินข่าวมาแน่บ่ได้ยินข่าวมาแน่
ยังไง 3,500 3,500เอง
อะไร
เนี่ย
นี่เหรอ
อืม
ไปถามอยู่ไส
อยู่บ้าน
<coughs> ก็งามเด้อ
3,500ถูกมาก ดีกว่า5,000นั่นอยู่เนาะ
สวัสดี400ท่านครับกำลังไปกินข้าวครับพี่น้องครับกำลังจะไปกินข้าวนะครับ กำลังจะไปกินข้าวนะครับใช่แล้วครับขอบคุณมากๆครับ กาลาบูธยืนหนึ่งเหมือนกัน และต้นสิเป็นไปแล้วพี่น้องยังกระไดนะครับเราก็อยู่ในส่วนของเราทำผลงานของเราให้ดีที่สุด ให้พี่น้องฮักพี่น้องแพงที่สุด ไม่แข่งกับใคร แข่งกับตัวเองครับ แข่งกับตัวเองแต่แข่งกับเจ้าของก็ยังบ่รอดอยู่
3,000
แม่นบ่คือถึงแท้
เคยถามแล้ว
EP นี้ขอ ความมาความแบ่งจากพี่จากน้องครับ EP นี้ขอให้ทะลุเป้าจักเทียในเรื่องพี่น้องนะครับ
ทำลายสถิติ
ตีไว้นะ 5,000 นะครับ ผมว่ารู้ว่าสิฮอดบ่ แต่ ขั้นพี่น้องฮักพี่น้องเพลงอีหลีนะครับดันซอยกันครับพี่น้องครับดันซอยกันกดไลค์กดแชร์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับกดไลค์กดแชร์โพสต์ ที่บูธโพสต์ขายบัตรของสั้นเรานะครับเราจะไม่ใช้คำว่าขายหรือคำว่าโปรโมทอะไรทั้งสิ้นเพราะมันมีผลต่อการมองเห็นนะครับมันมีผลนะครับพี่น้องมันมีผลเพราะว่า
คำว่าบัตร
Facebook อ่ะ
ปิดกัน
มันโดนปิดกั้นมันเหตุไหมพี่น้อง Facebook ไม่เหตุไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ใช้คำว่าซื้อขายนะครับ
ราคา
ราคาอะไรประมาณนี้
ไม่ได้อะไรที่เป็นเกี่ยวกับ
คือให้พี่น้องเบิ้งในโปสเตอร์ลางคนก็ถามมาราคาเท่าไหร่คือเบิ้งในโปสเตอร์เลยนะครับดูในโปสเตอร์อ่านให้ละเอียดเลยนะครับเพราะว่าเรานะครับไม่สามารถพิมพ์คำว่าขายซื้อ นะครับได้เลยนะครับ
ว่า วังสะพุง ไปกินข้าว
มันละ บ่ลดเนาะมีแต่เพิ่ม
ยัง
ข่อยเงิดประสัน
อยู่ไหน
ดันซอยกันเด้อครับ ดันซอยกันทุกบ้านเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นบ้านครูดาราบูธสำคัญที่สุดเลยนะครับบ้านเดียว
บ่ไปเยี่ยม วานี่
ว่าสิเป็นบ้านแฟนคลับบ้าน ฮักแพงนะครับบ้านเติมฝันบ้าน
เออที่ไปเบิ่งกันเนาะ
JKP Official JKP Mansion นะครับให้กำลังใจกันดันซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ บ่มีหยังก็บันทึกไว้
นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ EP นี้นะครับผม ซอยกันนะครับพี่น้องครับบ่ขอยังหลาย นะครับมีข่าวมาแจ้งพี่น้อง450กว่าท่านนะครับผู้ใดที่นะครับอยากมาให้กำลังใจที่บ้านนะครับตอนนี้เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับบีบบังคับมาเรื่อยๆบีบบังคับมาเรื่อยๆพี่น้องบีบบังคับในที่นี้คือนะครับมันยังบ่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะทำเป็นแบบกลุ่มปิดไปก่อนนะครับ
ไม่แน่
ที่บูธเคยบอกไว้นะครับจะรับนะครับจะเปิดรับหน้างานด้วยอันนี้ขอ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ความร่วมมือ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นขอพี่น้องนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นขอเข้าใจเพิ่นอยู่ในการดูแลในการควบคุมมันจะหนัก นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นขอซะว่าเฮ็ดคือเก่าอย่าฟ้าวเฮ็ดเถาะให้มันจางไปกว่านี้ก่อนช่วงนี้มันกำลังเข้มข้นขึ้นมาอีกสำหรับโรคระบาดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับให้มันจางไปอีกจักหน่อยก่อนนะครับ เราจะทำในแค่กลุ่มปิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหน้างานเฮาบ่รับเด้อพี่น้องเด้อนะครับโปสเตอร์ที่2บุญโพสต์ไปแล้วนะครับไม่มีการรับหน้างานนะครับเดี๋ยวบูจะพยายามอธิบายพี่น้องฟังเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เป็นห่วงและก็ในการควบคุมดูแลมันสิหนักเพิ่นบ่อยากเห็นเพิ่นหนักใจล่ะพี่น้องนะครับเอาเป็นว่า เราอยู่ในกรอบของเรานะครับอยู่ในกรอบของคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพื่อระยะยาวนะครับเพื่อระยะยาวนะครับเพื่อ save ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นระยะยาวด้วยนะครับ ส่วนคนผู้ที่ฮักที่แพงกันนะครับเดี๋ยวนะครับรอเบิ่งมืออีกเด้อ
ลองคุย
นะครับเดี๋ยวรอวันใกล้ถึงวันก่อนนะครับ แล้วรอใกล้ฮอดมือก่อนเด้อนะครับ คอยบอกแล้วว่าอย่านัดกันเนาะ <laughs> ทางบ้านก็อยากมาทางหม่องอื่นก็อยากมาหานะครับเดี๋ยวเขาจังบอกกันอีกทีนึงเนาะนะครับเดี๋ยวเขาจังบอกอีกกันอีกทีนึงเดี๋ยวรอใกล้มือก่อนนะครับแต่ตอนนี้นะครับคือเพิ่นก็เป็นห่วงในเรื่องของการ
รอใกล้วัน สถานการณ์ขณะนี้
สถานการณ์ตอนนี้มันร้ายแรงขึ้นนะพี่น้องตอนนี้มันร้ายแรงขึ้นทางอีสานตอนนี้โดนเต็มๆเลยนะครับทางอีสานโดนเต็มๆเลยเด้อนะครับเนี่ยก็
มันสายพันธุ์ใหม่เขาก็เลยเข้ม
สายพันธุ์มันก็แปรไปเรื่อยๆพี่น้องแต่ว่าสายพันธุ์นี่มันอันตรายบ่มันก็บ่ได้อันตรายนะครับไม่ถึงตายแต่ว่ามันติดเร็วมันติดเร็วมันติดง่ายมันมากับอากาศนะพี่น้องมันมากับอากาศเลยเด้นะครับสายพันธุ์มันมากับอากาศนะครับ
ติดง่าย
ในใจก็อยากเห็นติดหมดประเทศเนี่ยติดนำกันหมดเลย
มันมี
มันจังบ่ได้ว่ากันให้กันได้ ย่างเขาใส่มันเลยโควิดนั่นติดแล้วก็ติดนำกันหมด60 ล้านคนนี่ติดนำกันหมดเลยยังมีผู้ใดบ่ติดจังบ่อยกันบ่ได้เนาะ อยากคิดจังซั่นอยู่พี่น้องติดแล้วก็พากันรักษารักษาเศร้าก็เศร้ารักษาบ่เศร้าก็ รักษามันเศร้าแค่นั้นเพราะว่ามัน สายพันธุ์นี้ไม่ถึงตายว่าซั่นเพิ่นว่ามันบ่ร้ายแรงนะครับ เชื้อโรคมันก็ปรับไปเฮาก็ปรับคือกันเฮาก็เก่งคือกันมนุษย์เฮาก็ได้ ทางหมอทางหยังเพิ่นก็ นั่นคือหน้าที่เพิ่นอยู่แล้วที่จะต้องรักษานะครับเฮ็ดวิธีทางทุกวิธีทางเพื่อที่จะรักษาเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็จะมาเรื่อยๆนะครับโรคภัยมันสิมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเฮาก็ปรับไปตาม นะครับ
ธรรมดา
ปรับไปตามมันเป็นเรื่องมันเป็นกลไกของโลกอ่ะพี่น้องเป็นกลไกของโลก จมยาวซั่น <coughs> ให้จ่มแหน่คันจ่มคันบ่จ่มก็ว่าคิดฮอดข่อยเด้คันมาจ่มจั่งซี้ก็ให้จ่มแหน่ จ่มไปหมู่เจ้าก็ฟังคือเก่านั่นล่ะฟังแนวใดได้ใจความหมู่เจ้าก็เอาไปปรับนำแนวใดบ่ได้ใจความแนวใดไร้สาระก็ฟังแล้วก็หัวแล้วก็ บ่ต้องเก็บไปคิดไปเว้าแค่นั้นล่ะครับบ่ซีเรียสเด้ข่อยชิลๆสวัสดี500ท่านนะครับ อยู่ตั้งแต่เกิดมา ตั๋วเครื่องบินขายต่อค่ะลดราคา เดี๋ยวเราจั่งเว้ากันทีมงานคุณภาพเราจั่งเว้ากันเนาะนะครับแต่ว่าหน้างานคือไม่เปิดรับนะครับผมหน้างานคือเราไม่เปิดรับ
จะให้จองจะจำกัดคน
นะครับ แต่อาจจะมีการจำกัดคนอยู่เดี๋ยวจะไปถามเพิ่นก่อนว่า
เดี๋ยวรอคุยกับทางผู้ใหญ่
จำกัดคนได้เท่าไหร่ยังสินะครับเดี๋ยวเรากับคุยกับผู้ใหญ่ก่อนเนาะนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คือ เอาเป็นคือเก่าเข้าไปก่อนเนาะนะครับไลฟ์ทางไลฟ์สดรับชมทางไลฟ์สด นะครับอย่างเดียวไปก่อนเนาะครับ จ่มโลดเอื้อยมากว่าซั่นพอได้หัวจมตัวเนาะ คันว่าบ่จมก็สิคิดฮอดกันก็มาจมให้แหน่ เป็นสไตล์ของไปของมันน่ะพี่น้องเนาะนะครับผู้ฮักผู้แพงผู้มักก็อยู่ผู้บ่ฮักก็บ่เป็นหยังเฮาก็บ่ได้นี่เนาะพี่น้องนะครับ <coughs> เพิ่นว่าคนฮักคนซังบ่ได้ขึ้นอยู่กับ เจ้าของบ่ได้ขึ้นอยู่กับโตเฮาดอกพี่น้องคันเพิ่นมักเฮาเฮาเฮ็ดจั่งใดก็เพิ่นก็ฮักคือเก่าสิด่าเพิ่นคือหมูคือหมาเพิ่นก็ฮักเฮาคือเก่าคันเพิ่นบ่ฮักเฮามันไปกราบตีนกราบ หน้ากราบหลังกราบสี่ทิศ นำไปกราบฮอดบ้านเขาก็บ่ฮักคันเขาบ่ฮักเพราะฉะนั้นแล้วเอาแต่คนที่เราแคร์เฉพาะคนที่รักเราแคร์เฉพาะคนที่ ให้กำลังใจเฮาดีกว่านะครับ ผู้บ่ฮักเขาก็บ่ต้องไปแคร์บ่ต้องไปให้ค่าแค่นั้นล่ะครับ ชิวๆนะครับผมสู้ๆเป็นห่วงว่าซั่นขอบคุณครับ ซื้อบัตรก่อนอันดับแรก ซื้อบัตรให้กำลังใจกันก่อนนะครับซื้อบัตรให้กำลังใจกันก่อนกับสั้นเรานะครับให้มีพื้นที่ทำมาหากินแน่นะครับในส่วนของการเฮ็ดไลฟ์สดนะครับเฮาก็บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดเนาะนะครับเข้าใจในที่นี้เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนทุกชีวิตมันต้องดิ้นนะพี่น้องต้องสู้ นะครับงวดรถก็ต้องท่าอยู่ พ่อแม่ก็ท่าอยู่ครอบครัวท่าอยู่แบมือท่า หาบ่ได้หาไปให้ ก็ต้องหาให้ได้ ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องทุกชีวิตต้องดิ้นเพราะฉะนั้นแล้ว พื้นที่ในการทำมาหากินของข่อยก็คือซานเหล้า ข่อยอยากเฮ็ดให้มัน ให้พี่น้องได้ฮัก เราข่อยก็บ่ คือข่อยน่ะข่อยก็บ่ได้ไม่ได้ว่าทุกคนต้องมาดูบ่ครับเอาคนที่ฮักกันอีหลีมาเบิ่งนะคนที่อยากให้กำลังใจทีมงานเราจริงๆคนที่ฮักซานเหล้าอีหลีจังซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งเด้อผู้ใดที่บ่ฮักเข้ามาแล้วมีแต่สิมาด่ามาสิมาด่า ยินดีเอาเงินคืนนะครับทักมาเลยทักมาบอกนะครับ ใน EP ก่อนๆกันแล้วแต่เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้มีแต่คำว่าฮักคำว่าให้กำลังใจกันที่เข้ามาดูซันแล้วจริงๆนะครับบ่ต้องเข้ามาเบิ่งข่าวบ่ต้องเข้ามาจับข่าวบ่ต้องมาเหตุประเด็นไม่ต้องเข้ามานะครับขอคนที่รักจริงๆ ต้องแต่คนที่รักจริงๆจังซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งกันเนาะนะครับไม่งั้นไม่คือเฮาก็บ่อยากดราม่าเฮาก็อยากเราก็อยู่ในจุดของเรานะครับอยากอยู่ในจุดของเฮานะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเลยสิบ่ได้ไปเลาะเบาบ้านอุ่นจักเทื่อดอกมาเลยมาเลยคันอยากเลาะน่ะก็สิพาเลาะ มาโลดเจ้านั่นนี่ มาเอานู่นนี่ มาโลด
ไม่จำเสืออะไรนะนี่
เออ จังว่ากันวันนี้แจ่มใสน่ารักปังๆ
เดี๋ยวเรา เราคุยกัน เราไปคุยกับ
คือเว้าดีแท้ลูกหลาวสั่นว้ายข่อย เว้าไปทั่วไปทีบดีคือหยังเนี่ยผู้เจ้าบ่ฮู้จักหยังซะแล้ว เรื่องการเว้าไปทีบไปทั่วนี่ต้องให้ข่อย แม่ผู้ใหญ่บ้านบูดจมแล้วซั่น แฟนกับลุงแดงตาย สั่งเล่าเลยครับตัว <laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ มากๆนะครับให้กำลังใจกันไปกำลังไปกินข้าวหิวข้าว บ่มีแห้งปานใดบ่มีแห้งต่อก่อนปานใดอย่าเฝ้ากัดอย่าเฝ้าจิกมาเด้อให้กินข้าวก่อนกินข้าวอิ่มๆก่อน ให้ข้าวไปเลี้ยงสมองหลายๆก่อนจังสิมีแห้งกัดมีแห้งจิก ตอนนี้บ่ทันได้รับรู้อิหยังนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เอาตามที่สติมีตอนนี้ก่อนเนาะ <laughs> บ่ทันได้ต่อก่อนก็เพิ่นบ่ทันได้หลายๆ <coughs> หวัดไปเดี๋ยวนี้ หวัดเถาะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวผัวบ้านอ้นจ้อยแล้ว มันบ่ได้ยากดอกเรื่องนั้นน่ะ คันสิมาอีหลีนั่นน่ะ
เดี๋ยวรอเราคุยกันว่าสามารถไปได้ก่อน
รักป๊าหมีและทีมงานซันเราทุกคนค่ะขอบคุณครับขอบคุณที่รักกัน ในกลุ่มขอให้มีแต่คนที่รักกัน คนที่อยากให้กำลังใจกันจริงๆในสถานการณ์แบบนี้ นะครับทุกคนมีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งทุกคน มีบางคนมีโอกาสในการหา เงินมากกว่า เราขอแค่พื้นที่จุดนี้ที่เราจะทำ เพื่อที่จะมีโอกาสให้มีเปิดโอกาสช่องทางให้ทีมงานทุกๆคนมันเป็นแค่บูธเด้ไม่ใช่แค่ศิลปินด้วยนะครับแดนเซอร์เครื่องเสียงเวทีนักดนตรีคอนบอย แม่ครัว นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ขับเคลื่อนไปนะครับ อันนี้คือเปิดโอกาสให้ทุกอาชีพได้มาร่วมกัน ในคนที่เฮ็ดอาชีพนี้ได้มาร่วมกัน แล้วก็ได้มาเปิดโอกาสให้กันนะครับ แบ่งปันโอกาสให้กันครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่มีโอกาสในการหางาน มีโอกาสมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะครับ นี่คืออยากให้พี่น้องซอยกัน ซอยกับหนึ่งกลุ่มอาชีพที่ตอนนี้มันไม่มีคำว่าหลักแหล่ง มันไม่มีคำว่ามั่นคงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนวันไหน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมีโอกาสเนี่ยคือจังมีไลฟ์ทำไลฟ์เกิดขึ้นนี่คือโอกาสนะครับ นี่คือโอกาสแล้ว อยากให้พี่น้องให้โอกาสด้วยบัดนี้ คือเราเปิดรับโอกาสนะครับ เปิดรับโอกาสทางกลุ่มปิด คนที่จะให้โอกาสคือทุกคนนะครับ พี่น้องให้โอกาสหลาย เราก็อยู่รอด ถ้าพี่น้องบ่ให้โอกาส พี่น้องบ่สนับสนุน บ่ให้กำลังใจ คือเก่า เราก็ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งช่องทางนี้ ช่องทางออนไลน์ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้โอกาสกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ผู้ใดวางได้อีก <laughs> ทีมงานคุณภาพเขาเดี๋ยวเบาทั้งเบาหลังงานเด้อ เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย
โอ้จะหมดกี่ตอน
เออ
แต่ซ้ำนั่นก็ยังซ้ำนั่น
ข้อยมักในความสามารถของพวกเจ้า ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณอีหลีนะครับ บ่มีคำว่าเฟกเด้นะครับ ไม่มีคำว่าเฟก ไม่มีคำว่า ต้องเป็นอย่างนี้คนถึงรัก ไม่ครับ ไม่ครับ ผมบอกตลอดนะครับ แม่ป้าเขาบอกตลอด แม่ป้าซีนี่ สอนตลอด สอนทุกคน ผู้กรับชมต่อมา ถ้ามีโอกาสก็จะบอกกัน บอกในกลุ่มศิลปินเราว่า อย่าเป็นในสิ่งที่เขาอยากให้เป็น อย่าเฟกในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของตนเอง เพราะสังคมสมัยนี้เขาต้องการใจแลกใจนะครับ อันนี้คือแม่ป้าเราสิสอนตลอด มีความสามารถในด้านไหนเอาออกมาให้หมด เป็นแบบใดเอาออกมาให้หมด อย่าเอาแค่ความดีออกมาสู้หน้ากัน อย่าเอาแค่สิ่งที่ตัวเองทำดีออกมาเกื้อนเฟกกับพี่น้อง แต่ดีก็คือว่าดี สิ่งใดที่เฮ็ดออกมาจากใจเฮ็ดออกมาเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่นะครับ บอกสอนกันตลอดในทีมงานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ฮัก คนที่มาฮักเฮานั่นก็คือคนที่เขารู้ถึง เขาฮู้ถึงนิสัยเฮาแล้ว เขารู้ถึงว่า บักบูธเป็นจั่งซี้ แม่ซีเป็นจั่งซี้ บิวเป็นจั่งซี้ อีเป้เป็นจั่งซี้เด้อ ทุกคนเป็นแบบนี้ เนี่ย ให้เพิ่นฮักให้ฮักอยู่นี่ ให้เพิ่นซังให้เพิ่นซัง ซังจั่งซี้นะครับ ผมคิดว่าคนที่มันก็มีหมดแหละเนาะพี่น้องเนาะ คนฮักคนซังมันมีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่ต้องเฟกดีที่สุดเนาะนะครับ เป็นตัวของตัวเองตลอดนะครับ อะไรนี่ ฮะ เอานี่บ่ คือว่ามีคน
ในมันแสงแดดส่อง
อะไร แมนที่สุดครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณเด้อนะครับ อันนี้เว้าออกจากใจ อยากเว้า อยากเว้านะครับ อยากเว้าออกจากใจนะครับ แนวใดเดี๋ยวเว้าแล้วก็ซวงต่อ คนที่รับฟังก็คือคนที่รักเรา ผมคิดว่า 400-500 คนเนี่ยที่เข้ามาดูผม คือคนที่รักผมนะครับ ผมจะกล้าเว้านะครับ
ปาร์ตี้ดาว
โอ้ย ว่าท่านดอก
3 นาทีเลย
พี่น้องปาร์ตี้ดาวเร็วๆส่งให้ข่อยแหน่ ไป พี่น้องส่งปาร์ตี้ดาวให้ข่อยแหน่เร็วๆ3 นาทีเร็วๆ คนละ50ดาวก็ได้เร็วๆพี่น้อง ส่งปาร์ตี้ดาวให้หน่อย 2 นาทีแล้วพี่น้อง ส่งปาร์ตี้ดาวให้แหน่ นี่ไง บอ เท่านี้ โอเคครับ
ปิดไลฟ์
เดี๋ยวรอปาร์ตี้ดาวก่อนเนาะกำลังส่งดาวครับฮะ เดี๋ยวรอปาร์ตี้ดาวและกะสิออกไปได้พี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณนะครับ โมโหหิวแล้วน้องบูธว่าซั่น ไปบอกความจริงเลยพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันจั่งซี้ ให้ระบายแหน่ มันก็มีแนวอัดอั้นตันใจหลายอย่าง บ่เว้านำหมู่เจ้าจักสิเว้านำไผ บ่เว้านำคนที่รักเราจักสิเว้านำผู้ใดนะครับ ส่งไปตั้งเงินว่าซั่น แม่ปิมว่า อีก1 นาทีนะครับ เร็วๆปาร์ตี้ดาว อีก1 นาทีนะครับปาร์ตี้ดาว ข่อยจอยเด้อ เบิ่งข่อยเบิ่งหน้าข่อย ข่อยจอยเด้อ น้ำหนักลง2โล อ้างว่าซั่น เลือดตา อีก1 นาทีนะครับ ปาร์ตี้ดาว ส่งดาวให้หน่อยนะครับ
อันนี้ก็ถึงในคิวหรือว่าซื้อแยก
ปาร์ตี้เรา
เรา refill ได้
ตอนนี้ 1,000 คือปาร์ตี้ดาวมันจะได้คูณ2นะครับตอนนี้
เรา refill
1,197 ดาวแล้วนะครับ ส่งดาวมาอีกนะครับ
รับเป็นน้ำซุปอะไรดีคะ มีน้ำใสน้ำดำแล้วก็ต้มยำ
1,300 แล้วพี่น้อง
ดำกับต้มยำ
รับจานแรกไหมคะ
ไม่รับครับ
อีก50 นาที 50 วินาทีนะครับ
รบกวนลูกค้าเขียนเลขโต๊ะด้วยนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ 1,397 ดวงส่งมาได้พี่น้องส่งมาอีกเร็วๆส่งมาอีกมันสิคูณ2นะพี่น้องมันสิได้ดาวคูณ2บ่แม่นดอก 1,500 แล้วดาวตอนนี้พี่น้อง 1,500 แล้ว 1,500 ก็สิได้ 3,000 บ่คูณ2พี่น้องส่งมาอีกเร็วๆส่งมาได้จัก 2,000 อีก28วินาทีครับ อีก28วินาทีพี่น้องส่งให้แน่ ส่งปาร์ตี้ดาวให้หน่อยครับเร็วๆตอนนี้ 1,500 ดวงแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะได้คูณ2อีก15 13 12 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โอ้ยหมดเวลา หมดเวลาปาร์ตี้ดาวแล้วได้เท่าไหร่อ่ะ เอามันทำไมไม่ขึ้น ฮะ
เดี๋ยวมันจะสะสมไปเอง
เป็นยังคือบ่ขึ้นวะ โอ้นี่ไงขึ้นแล้วขอบคุณครับขอบคุณดาวนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณที่ส่งดาวให้กำลังใจนะเอาโอเคพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันเด้อนะครับ ไปแล้วนะครับ